มาดู custom คันนี้นะครับ custom แต่ขุมพลังนะครับได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว หนุ่มจากแต่จรูกนะครับสร้างสรรค์งาน เครื่องเป็นของร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมครับ
ร้อยยี่สิบห้าครับ
ส่วนวาล์วนะครับสี่วาล์ว อันนี้ ประกอบเองบ่
ประกอบเองครับทำเอง
ทำเองเซ็ตเองจูนเอง
เก่ง ครับสุดยอดลูกอะไรครับนี่
หกหกชักห้า
โอ้โห โอ้ custom ไม่ธรรมดานะครับเห็น custom นี้ <laughs> อย่าคิดแซงนะครับเพราะว่าเจ้าของเซ็ตมาอย่างดี ไล่สเตอร์มาแบบ อ่ะถ่ายเจ้าของหน่อย
นี่ครับช่างคนประกอบครับ
นี่โหนี่ช่างนี่
ครับ
ต้องยืมตัวมาแล้วนี่
ประกอบเองเซตเองจูนเอง
<laughs> ครับโอเค
ครับ
ครับเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับไปแล้วครับอาจารย์สวัสดีครับ
อ่ะฟังเสียงหน่อยดิ โอ้โห
ไปแล้วครับ
ครับอย่าลืมเปิดดูด้วย
ครับ